สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุ่มเมืองมนต์ JO ทู Official นะครับ วันนี้ก็ พาหลานมาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเลิกเรียนนะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ ไม่มีฝนเลยนะครับ ฟ้า สวยงามเลย บรรยากาศดีมากนะครับ นี่มาเล่นอันนี้นี่ เล่น นี่ๆกัดมือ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  มันจะกัดมือ ขึ้นดิเพิ่ม ขึ้นโอ้ยเดี๋ยวโดน ก็จะเล่นของเขาอยู่อย่างนี้นะครับ ของผู้ใหญ่เด็กมาเล่นมันก็ประมาณนี้ <laughs> ช่วยเขาดูพอพ่อกับแม่เขา มีเวลาพักผ่อนนะครับว่าเขาทำ ตอนกลางวันก็เขาก็ทำงานทั้งวันแล้วกลับมานี่ก็ เขามีเวลาพักผ่อนบ้าง ช่วยกันดู ไปออกเดิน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 ออกกำลังกายเดินไปนี่ เดิน มาเร็วเดินมาเร็ว จะเดินเลยจะวิ่ง เพิ่ม ไม่ฟังเลยบอกไม่ฟังเลย แน่ๆไปขึ้นอะไรฝั่งนั้น เออขึ้นฝั่งนี้เออนะ อ้าวโยก เออ ช้า เออ เออ เฮ้ย นานแล้วนะครับผมไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับเพราะว่า มาอยู่ชลบุรีนะครับ อะไรนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นี่เทศบาลตำบลหนองปลาบึกนะครับ เบาๆวิ่งเบาๆวิ่งเบาๆ เออวิ่งเบาๆ วิ่งไปเรื่อยๆ นี่เฮ้ยนกนกนกตายนกตายจะเล่น ออกออกออก เหม็น เหม็นเหม็น มาเต้นเร็วเร็วเร็วถอยมาถอยมาถอยมา เร็วถอยมา เดี๋ยวเป็น เชื้อโรค นกมันตายแล้ว เป็น เอาอย่าไปใกล้มันนะ อยากรู้อยากเห็นนะครับเด็ก
ไม่เห็นหัว
อะไรนะ
ไม่เห็นหัว
ตอนเย็นเขาก็จะมีสาวๆนะครับก็ออกกำลังกายนะครับ นะครับ เยอะเลยนะครับ ถ้าเย็นกว่านี้จะจะเยอะกว่านี้อีกนะครับมันยังไม่ โอ้ยวิ่งอ้อมอย่างนี้แหละ กล้องเวียน โอ้วิ่งไปงูน วิ่งยาวๆไปดิ วิ่งวนเล่นอยู่นี่แหละโอ้ ตาลายเว้ย มานี่มานี่ เฮ้ยระวังหมากัด ไปอีกแล้ว เฮ้ยแอะเพิ่มเชื้อโรค อย่าไปใกล้มันเนี่ยอย่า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  เฮ้ย โดนตี ดู เชื้อโรค ไข้หวัดนก อีกแล้ว พอวิ่งนิด ทำอะไรอ่ะ ฮะ เอ้าเดี๋ยวก็คอออกไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ หึ เออเออเออ เดี๋ยวก็ตีนพัง แทงเขาแทงเขา อะไร เฮ้ยขึ้นได้ที่ไหนแล้วก็พังลง ไม่ใช่แนวขึ้น ไม่ใช่แนวขึ้น อ้าวน้ำเปื้อนน้ำเปื้อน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 เฮ้ย แฉะอี ลงมาดิปึ๊บ กระโดดดึงเชอะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ของ เจ ทู Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านกลับทางอีสานเดี๋ยวจะถ่ายทำอีกนะครับเพราะว่า ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ สวัสดีครับ